โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะครับผมมา เรามาดูกันนะจ๊ะคุณดูนะ สดนะครับผมนะการเปอร์เซ็นต์แตกนะครับผมนะอย่าได้สดก็ไปเอาที่แอดมินได้นะจ๊ะคุณดูนะโอ้โห 100%นะครับผมนะ แตกไม่แตกนะครับผมดูได้นะจ๊ะคุณดูนะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผม แนะนำให้นะครับผมนะ Lucky Neko นะครับผมนะใครๆก็ลุ้นหมดนะครับผมนะขอรีบแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณดู มายังไงจ๊ะเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหม ดูกันหน่อยนะจ๊ะโอ้โห มา ตะกี้นี้ผมเล่นคานไว้นะจ๊ะคุณดูมา วันนี้มีโปรนะครับผมนะฝาก59ใบนะครับผมนะรับไปเลยครับผม200 บาทเต็มๆนะครับผมนะใครที่อยากได้ปูก็ไปที่แอดมินได้นะจ๊ะเฮ้ยนะอยากได้สดก็ไปที่แอดมินได้นะครับผมนะแอดมินบริการดีมากครับผมนะ24 ชั่วโมงนะจ๊ะคุณดู มา เราไปลุยกันนะจ๊ะคุณดูมาจัดไปเลยพี่มาหลายน้อง3-4หมุนไปนะครับผมนะไหลยาวๆเลยนะจ๊ะคุณดูมา Lucky Neko โอ้โหเราจะผ่านไหมเราจะผ่านไหมดูกันเอาไว้นะจ๊ะโอ้โหคูณ10นะครับผมคุณผู้ชมมายังไงจ้าคนดูนี่500มา เอาเรือนะ super mega นะครับผมนะ จัดไปพี่มาดีครับยังไงโอ้โหคูณ10มายังไงจ้าคนดู จัดไปพี่มา นี่ยังไงจ้าโอ้โหเอาเลื่อน750 บาทนะครับผมนะ โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมมาจัดไปเลยพี่มาดีครับเอาเรือนะแบบนี้แหละมา ยังไงจ๊ะเฮ้ย9 บาทมา มี16 บาทมาสวยแบบนี้แหละมายังไงจ้าคนดูจัดไปพี่มา นี่เอาเรือนะโอ้โห57 บาทนะ ยังไงจ้า scatter 3แล้วนะ นี่ดูกันหน่อยนะจ๊ะ150 บาทเอาเลื่อน มาคุณผู้ชมนะไปเราไปลุยกันต่อนะจ๊ะคุณดูนะ โอเคนะครับผมนะเวลานะเวทตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผม รับทุกธนาคารรับทุกเลยด้วยนะจ๊ะพี่เอียนหนึ่งพี่หนึ่งบัตรส่งบัตรฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมคุณผู้ชมครับ Let's go ส่งผ่านนะครับผมนะเอาเลื่อนนะแบบนี้แหละมายังไงจ้าคนดูโอ้โหไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับผมนะได้กำไรมา 3,000 นะครับผมนะวันนี้มีโปรนะครับผมนะ ฝาก59ใบนะครับผมรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับ Let's go 750 บาทมาสวยแบบนี้แหละมาดิครับยังไงจ้าคนดู มาดิ แบบนี้แหละมาดีครับคูณ10มา ได้อยู่แล้วนะจ๊ะคุณดูนี่2,500 บาทสวยแบบนี้แหละมา ยังไงก็เราต้องสู้ต่อไปนะจ๊ะเฮ้อ ยังไงจ้าคุณดู scatter โอ้โห Lucky Neko นะครับผมนะแมวนะจ๊ะ นี่แมวรักเลย 6,790 บาทเอาเรื่องนะครับผมนะคุณผู้ชมนะโอ้โหได้กำไรเต็มๆนะครับผมนะเออ นี่เอาเรื่องนะ72 บาทสวยแบบนี้แหละ ยังไงจ้าคุณดู เดี๋ยวกันเอาไว้นะจ้าเฮ้อพูดเยอะเจ็บคอนะครับคุณผู้ชมนะ จัดไป147 บาทนะครับผมนะสวยแบบนี้แหละมา แบบไหนครับ72 บาทมาคุณผู้ชมโอ้โห7,000แล้วเนี่ยนะโอเคคุณผู้ชมครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมา จัดไปพี่นะไปกันยาวๆเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมนะ โอ้โห ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อนะเล่นอยู่ใต้คอมเมนต์เด้อเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนครับผมนะ นี่เอาเรือนะ ยังไงจ๊ะ ดูกันเอาไว้นะจ๊ะเฮ้ย144 บาทสวยแบบนี้แหละมา เอาเรือ108 บาทมาดีครับ ดูกันเอาไว้นะจ๊ะ336 บาทสวยแบบนี้แหละมา นี่แหละ960 บาท เอาเรือนะ มาคุณผู้ชมครับผมนะเดี๋ยวคิดใหม่เจอกันใหม่นะครับผม นะเดี๋ยว พอแล้วนะจ๊ะคนดูนะได้กำไร7,000แล้วเนี่ยนะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงนะจ๊ะเหอะข้างนอกผมไปทำงานนะครับผมนะได้400 500พี่ตอนนี้ผมไม่ถึง1 ชั่วโมงนะครับผมนะ ได้กำไรมาแล้วนี่ เอาเรือนะ 1,250 บาทเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมโอ้โหได้กำไรมา 9,000 นะ นะ 8,995 บาทนะจ๊ะคุณดูเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมนะเจอกันแน่นอนนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะกลิ้งๆ